กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม ไอ ดี Horror Game วันนี้เราจะมาเล่น มาเรามาเล่นกันเลยครับ เท่านั้นถามว่าทำไมเพราะเพราะว่าของผมปิดเน็ตแล้วแล้วมันอัดไม่ได้ โอ้ โฆษณาไม่อยากให้ขึ้นใช่ไหมเออ นะ ผมต้องถามไอไอซีรี ถามไอซีรีที่ทำไมโฆษณาโคตรขึ้นอ่ะเออ นะเออนะ โอเคเข้ามาแล้วอืมต้องค้นหาตรงนี้ไม่เจออะไรครับ เปิดมาปุ๊บไม่เจอถุงน้ำว่าวครับผู้ชม สองถุงโหจริงๆมันเนียนนะเนี่ย อืมอุ้ยเก็บก่อนอืม อืม ห้องครัวเก็บขยะมั่งนึงไงเออต้องต้องสร้างห้องเก็บขยะ เออ นะ ผมว่าแบบ เอาแบบไหนก็ได้ไอไอบ้านไอชาลีอ่ะ เออไอชาลีอยู่แบบนี้ไม่ไม่ดีบ้างวะ ว่าเนี่ยมาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้วทุกคน ไอชาลีมันมาแล้วอืมคิดว่า วาร์ปมาแล้วเว้ย เสียว เสียวมากเวลามันวาร์ป เออมันวาร์ปตรงไหนวะ อ๋อมันวาร์ปมันชั้น ชั้นบน อืม ขอให้บ้านมันยึด ผมแช่งแล้วมันเป็นจริงนะเว้ยอืม คลิปนี้ถ้ามีคำหยาบขออภัยนะครับ ขออภัยด้วย นั่นเนี่ยมามาแล้วโอ้โห ไป ตรงไหนวะ ลงตรงไหนดูดิ ลงข้างล่างไง อืมลง เอาไงไง อืมปลา ถุงนี้มันหนัก เออ มันหนักเลยทีเดียว ตอนนี้ผมได้ถุงประมาณสิบถุงแล้ว มาแล้วโอ้โหชา ดูเวลาดิ สองนาที โอ้โหสามนาทีแล้ว โอ้โหมันอ๋อ ดูอายดิ อ๋อมันอยู่ตรงนั้น เราออกไปไม่ได้ครับถ้าออกไปนี่ อ๋อวาร์ปไปชั้นล่าง ชั้นล่างชั้นล่างเหรอ ว่ามันมาโห อ๋อมันไปแล้ว เฮ้ยเรื่องเก็บ โหกูไม่ไปดีกว่า อ๋อมันวาร์ปไปตรงข้างล่าง เสียวว่ะ โคตรเสียวเลยเกมเนี้ย โหเล่นทีไร เฮ้ยอายเก็บ ตกใจหมดครับ นึกว่าไอชาลีมันมันบักเข้ามา <laughs> มันทำให้ผมตกใจตลอดครับ ไอชาลีเนี่ย อ๋อมันออกลูกนะเว้ย โห โชคดี มัน ห้องนี้ก็ไม่มีถุงอีกอืม ห้องนี้มันก็ไม่มีถุงอีก อะไรกันเนี่ย ไปไปโอ้ย ออกไปเลย เอ้า ว้าไปชั้นล่าง นั่นน่ะมันไปข้างบน มันไปข้างบนละ รอให้มันขึ้นก่อน ไป ลงไปเลย ผมไปละ เฮ้ยเก็บไอ ผมไปซาวเอฟเฟกต์มาตะเลม ไหนวะ ผ่านผ่านอุ้ย อืม เกือบไปแล้วไอชาลีนี่ก็ มาเลย คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมขอลาไปก่อน ถ้าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย